สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงนะคะในส่วนของดวงทั่วไปประจำปี สองห้าหกสี่ นะคะ เป็นการดูดวงนะคะประจำปี ดูยาวๆทั้งปีเลยเนาะว่านะคะราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะ ประจำปี สองห้าหกสี่ เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะค่ะราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงโดยกว้างโดยรวม แล้วก็ดูให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดราศีพิจิก เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้เจาะจงนะคะ คนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อนำไปปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะ อันไหนที่ดูแล้วมันตรงกับเรานะคะ ไหนที่ไม่ใช่ไม่ตรงไม่ชอบยังไงก็ผ่านไปข้ามไปไม่ต้องดูไม่ต้องซีเรียสเนาะ ค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาวราศีพิจิกนะคะ หรือลัคนาพิจิกประจำเดือน เอ่อ โทษทีค่ะ ประจำปี สองห้าหกสี่ นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีพิจิกนะคะ เป็นราศีหนึ่งที่บางครั้งอาจจะ ในในส่วนของอารมณ์นะคะ หรือความนึกคิดในช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของการ เอ่ออยู่กับที่นิ่งนะคะ ความคิดเหมือนกับ กับคนไม่กระตือรือร้นนะคะ แต่จริงๆแล้วลึกๆคุณก็คล้ายๆกับคนที่ เอ่อเหมือนกับมีความหวังลึกๆ แต่บางครั้งคุณก็อาจจะเหนื่อยท้อนะคะ อย่างเช่นเอ่ออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนกับปลงได้นะคะ แต่ว่าคนราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็ใจเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทำอะไรเหมือนช้าๆหน่อยนะคะ แล้วสำเร็จไหมสำเร็จแต่มันจะสำเร็จในลักษณะของช้ากว่ากำหนดหรือ วางแผนอะไรไว้อะนะคะ มันก็จะเลื่อนออกไปนะคะ อย่างเช่นการงานนะคะ การงานที่จะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นถ้าจะลงทุนใหม่ๆเนี่ยเหมือนกับ บางครั้งนะคะ ราศีพิจิกเนี่ยจะไม่ค่อย มั่นใจในตัวเอง ก็อาจจะมีปรึกษาหารือกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนครอบครัวหรือเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบางคนเขาก็อาจจะเตือนนะคะ ว่าให้ช้าๆ ไม่ต้องรีบนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่บางครั้งคุณอาจจะมีแผนไว้นานแล้วแหละนะคะ หรือแม้กระทั่งการลงทุนต่างๆ หรือแม้แม้กระทั่งการทำธุรกิจธุรกิจใหม่นะคะ หรือต่อเติมธุรกิจเก่านะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าช่วงเนี้ยเหมือนกับนิ่งๆนะคะ คุณก็จะเหมือนกับใจเย็นก่อนอ๋อนะงั้นก็รอไปสักระยะหนึ่ง ก็อาจจะเป็นช่วงปีใหม่นะคะ จะดีกว่านะคะ ช่วงปีใหม่ ปีหกสี่นะคะช่วงปีใหม่ก็จะเป็นในลักษณะของการวางแผนไว้แล้วพอจะทำให้ให้มันเลยไปประมาณเดือนหรือสองเดือนก่อนนะคะค่อยจะเริ่มจะดีกว่าแต่ช่วงปีใหม่นะอาจจะเป็นช่วงที่คิดเริ่มไม่ว่าคุณจะทำอะไรขยับขยายหรือทำงานใหม่แม้กระทั่งออกจากงานนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกเนาะเพราะเพราะว่าถ้าออกเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของการนิ่งๆนะคะมันก็เลยจะส่งผลให้การรองานนานหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วราศีพิจิกนะคะในช่วงปีหกสี่เนี่ยนะคะต้นต้นปีเนี่ย อย่าเพิ่งทำอะไรแต่วางแผนไว้ได้นะคะอย่างเช่นทำอะไรใหม่ธุรกิจใหม่ๆออกจากงานก็เช่นกันค่ะอย่างเช่นบางคนก็ อยากจะมีบ้านใหม่รถใหม่นะคะก็ยังต้องชะลอไว้ก่อนนะคะเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะคะหลายๆอย่างเนาะก็ค่อนข้างจะ เครียดนะคะในเรื่องของการงานการงานถือว่าไม่ได้แย่นะคะการงานคือคงที่แต่ความคิดเราเนี่ยจะจะเป็นลักษณะของการเครียดนะคะเครียดเพราะความคิดมากกว่าแต่การงานก็ไปได้เรื่อยๆนะคะงานไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าใครที่อยากคิดออกจากงานอย่าเพิ่งออกนะคะขอให้ ผ่านไปสักสองเดือนอาจจะเป็นมีนาหรือเมษาก่อนค่อยค่อยคิด ทบทวนใหม่แล้วกันนะคะเพราะว่าในลักษณะของการออกจากงานกระทันหันเนี่ยก็มีอยู่แต่อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยอาจจะ ถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะคะเขาก็จะไม่เห็นด้วยเนาะ ในเรื่องของการงานก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะคะก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าใครอยากจะออกก็นั่นแหละนะคะก็ให้รอไปก่อนแล้วก็ใครที่สมัครงานไว้ก็ยังต้องรออยู่นะคะยังไม่ได้งานในช่วงนี้เนาะ แล้วก็ในการสอบต่างๆก็เหมือนกับครั้งแรกอาจจะยังไม่ผ่านนะคะต้องต้องพยายามนิดนึงอันนี้พูดไว้ถ้าใครยังไม่ได้ไปสอบเนาะก็ให้พยายามเพิ่มมากขึ้นนะคะก็ก็อาจจะก็อาจจะได้แต่ในเกณฑ์ที่บางครั้งไปสอบครั้งแรกจะไม่ได้แต่ต้องสอบซ่อมหรือสอบครั้งที่สองค่อยจะผ่านอะไรเงี้ยนะคะ ในลักษณะของการงานหรือการเริ่มต้นใหม่ยังไม่ค่อยเป็นจังหวะที่ดีในช่วงต้นปีนะคะแต่ว่านะคะสามารถทำได้ในช่วงปลายปลายปีนะคะปลายปลายปีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในในส่วนของ การงานหรือการทำธุรกิจใหม่ๆหรือการไปสอบแข่งขันต่างๆนะคะหรือทำเอกสารนะคะวีซ่าต่างๆเนี่ยนะคะจะต้องรอนานหรืออาจจะไม่ค่อยไม่ผ่านในรอบแรกนะคะแต่ว่า พอเราพยายามนะคะยื่นใหม่หรืออะไรเงี้ยก็จะผ่านได้เช่นกันค่ะในส่วนของการเงินนะคะนั่นแหละนะคะการเงินค่อนข้างจะซีเรียสนะคะเพราะว่ารายจ่ายเยอะภาระเยอะนะคะบางคนอาจจะต้องดูแลคนในครอบครัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วราศีพิจิกในช่วงปีหกสี่ก็ยังต้องเครียดอยู่นะคะเซฟเงินไว้บ้างเนาะเพราะคุณมีการแผนที่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อบ้านใหม่นะคะซื้อรถใหม่หรือแม้กระทั่งแม้กระทั่งทำงานใหม่หรือธุรกิจใหม่นะคะเหมือนกับราศีพิจิกนะคะช่วงปีหกสี่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ที่ขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าไม่ได้ย้ายงานหรือไม่ได้ทำงานใหม่เนี่ยก็จะได้ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะหรือได้บ้านใหม่เนี่ยมันจะเห็นเด่นชัดในการโยกย้ายนะคะที่อยู่นะคะแล้วก็ในส่วนของ ความรักคนโสดนะคะความรักคนโสดถามว่า จะมีคนเข้ามาไหมนะคะช่วงปีหกสี่นะคะมีคนเข้ามาจะอายุ มากกว่าหรือรักต่างวัยนะคะอายุน้อยกว่าก็น้อยกว่ามากๆหรืออายุเยอะกว่าก็เยอะกว่ามากๆส่วนมากแล้วราศีพิจิกเนี่ยจะได้คนที่ได้คู่ที่อายุเยอะกว่านะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายนะคะก็เหมือนกับลักษณะ ตัวเองก็เป็นคนสุขุมนะคะใจเย็นนะคะก็ ดูนิ่งๆดูเรียบร้อยนะคะเหมาะกับผู้ใหญ่มากกว่าเด็กแต่ถ้าเด็กเนี่ยจะคบกันได้ไม่นานนะคะเหมือนกับมันสินเสมอไม่เสมอกันนะคุยกันไม่ค่อยจะลงเอยสักเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์คน อายุ ต่างวัยนะคะอายุมากกว่าคนท้วมนะคะรูปร่างท้วมนะคะจะไม่ค่อยสูงรูปร่างสันทัดท้วมนะคะหรืออวบๆถ้าเป็นผู้หญิงเนาะอวบขาวนะคะผู้ชายก็อาจจะเป็นคนท้วมขาวนะคะเข้ามานะคะอาจจะเป็นคู่ของคุณในอนาคตก็ได้นะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดเนาะแต่ว่านะคะก็ลองคุยคุยกันไปก่อนเพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะมีสเปคที่ว่า ไม่ชอบคนแก่หรือไม่ชอบเด็กอะไรเงี้ยนะคะก็ลองคุยกันไปแล้วจะรู้เองนะคะว่าจริงๆแล้วเราชอบแบบไหนกันแน่นะคะ ในส่วนของคนที่คบหากันบ้างนะคะที่ยังไม่ชัดเจนนะคะยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆนะคะสามารถเคลียร์ได้ในปีหกสี่ค่ะก็ยินดีด้วยเนาะราศีพิจิกมีเกณฑ์นะคะได้ได้นะคะกับ เหมือนกับถ้าใครที่เลิกลากันไปในช่วงต้นปลายปีหกสามเนี่ยนะคะจะได้กลับไปคุยกับคนเก่าๆนะคะหรือ ความรักไม่ชัดเจนเราไปเจอคนใหม่อะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับคนใหม่ถ้ายังไม่นานเนี่ยเหมือนมีเกณฑ์จะได้กลับไปหาคนเก่าซะมากกว่าเนาะแต่บางคนเหมือนกับลักษณะคบซ้อนคบทั้งคนเก่าทั้งคนใหม่อะไรเงี้ยนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเลิกลากับคนใหม่แล้วก็กลับไปหาคนเก่าอย่างนี้ก็ได้นะคะถือว่าความรักสมหวังแต่ต้องเลือกนะคะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับบางครั้งเราอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้นะคะอย่างเช่น ใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาชอบนะคะจนให้เราเอ่อเหมือนกับ เอ่อดูแล้วมันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรือชอบมากกว่าแฟนเราอีกอะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วให้เราเลือกนะคะเลือกดีๆนะคะแล้วก็บางครั้งอาจจะต้อง ดูสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคนใหม่เรายังไม่รู้นิสัยใจคอเขานะคะ แต่คนที่เข้ามาถามว่าจริงใจไหม ถ้าคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีคนใหม่เข้ามาเนี่ยนะคะ ถือว่ามีเอ่อมีความจริงใจแต่อาจจะเจอกันช้าไปนะคะ เพราะว่าคนเก่าของคุณก็ดีนะคะ พอคนใหม่เข้ามา มันก็ทำให้คุณเลิกกับคนเก่าไม่ได้ ถ้ามีการตกลงนะคะ คนใหม่เขาเป็นมือที่สองได้ คุณอาจจะคบซ้อนก็ได้ อันนี้ก็ต้องคิดดีๆเนาะ เพราะยังไงก็ขอให้อยู่ในความถูกต้องนะคะ ถ้าแฟนเรานะคะ ดีกับเรานะคะ เราก็ควรดีกับเขานะคะ ปิดนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเหมือนกับ เอ่อพอในลักษณะของบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของ เอ่อได้คนดีที่สุดแล้วยังมีคนดีเข้ามาอีก เหมือนกับเจอกันช้าไปอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนั้นเหมือนกับก็เสียดายนะคะ ถ้าจะทิ้งไปหรือเลิกคบกับไปก็เสียดาย เพราะคนนี้ก็ดีคนนั้นก็ดี เพราะว่าความสัมพันธ์บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าแค่คบกันยังไม่ได้แต่งงานนะคะ แต่บางคนอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็คือ อยู่ด้วยกันวางแผนอนาคตร่วมกันแล้ว แต่ว่ามีคนใหม่เข้ามา ดันคนใหม่ก็ดีซะด้วยนะคะ ก็ทำใจลำบากเนาะ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ที่ไพ่แนะนำเนี่ยก็คือคนเก่าถ้าดีอยู่แล้วก็ให้อยู่กับคนเก่าเถอะค่ะนะคะ เพราะเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้ว แล้วนิสัยใจคอก็รู้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่า ถ้าคบคนใหม่จะไปกันรอดไหม อาจจะยังไม่ อาจจะไม่รอดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคุณก็ยังต้องกลับมาหาคนเก่าอยู่ดีนะคะ ราศีพิจิกเนาะ ยังไงก็คิดดีๆแล้วกันนะคะ จะมีเกณฑ์ในลักษณะนี้เข้ามานะคะ เหมือนกับคุณเลือกได้อะไรเงี้ยนะคะ ในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะ คนที่ คนที่แต่งงานแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมได้ปลดล็อกได้นะคะ ไม่ว่าใครจะมีปัญหาในเรื่องเรื่องของการทะเลาะกัน ในเรื่องของการโกหกปิดบังซ่อนเร้นใครที่นะคะ ปิดบังกันก็จะความลับจะเปิดเผยแล้วสามารถที่จะเคลียร์กันได้นะคะ ก็คือเหมือนกับได้ทะเลาะกันแล้วก็เคลียร์กันให้รู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่โกหกแฟนหรือแฟนโกหกคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วราศีพิจิกในช่วง ปีหกสี่เนี่ยความรักจะชัดเจนขึ้นจะมั่นคงขึ้น ในคนที่มีคู่ก็เอ่อเหมือนกับต้องต้องอยู่ด้วยกันต่อไปอะไรเงี้ยนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาใดๆ แต่ก็คือต้องคุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าเหมือนกับถ้าไม่ไม่ปรับเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของการเอ่อเสียความรู้สึกเสียใจอยู่ลึกๆนะคะ เหมือนเก็บไว้คนเดียวอะนะคะ ราศีพิจิกเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมีอะไรให้คุยนะคะ อย่างเงียบนะคะ เพราะบางครั้งราศีพิจิกเนี่ยจะชอบเก็บอารมณ์นะคะ ไม่ไม่พูดจนในที่สุดจนแบบเอ่ออดทนไม่ไหวแล้วก็จะระเบิดออกมาทีเดียวอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ลองคุยกับคู่ดูนะคะ จะคุยกันตอนที่ ไม่ได้ทะเลาะกันหรือใจเย็นๆนะคะคุยกันเนาะทุกทุกอย่างยังมีทางแก้ไขนะคะยังไปต่อกันได้ยาวๆในส่วนของคนที่รอคอยบุตรยังยังต้องรอนะคะแต่ถามว่ามีเกณฑ์ได้ไหมได้นะคะแต่อาจจะต้องเป็นปลายปีนะคะราศีพิจิกกลางปีหรือปลายปีมีเกณฑ์ค่ะแต่ต้นปีเอ่อ หนึ่งถึงหก เดือนแรกเนี่ยยัง ยังไม่มีข่าวดีในเรื่องบุตรเนาะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภมีไหมราศีพิจิกเป็นคนที่ดวง ดีคนหนึ่งนะคะแต่อาจจะโชคเล็กๆแต่ได้บ่อยๆเนาะใครที่ชอบเสี่ยงอะไรเงี้ยนะคะราศีพิจิกก็เป็นราศีหนึ่งที่โชคดีนะคะ ในเรื่องของส่วนมากแล้วถ้าได้ โชคลาภเนี่ยจะได้ในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ยมากกว่านะคะหรือได้ เงินปันผลเงินพิเศษต่างๆเกี่ยวกับการเงินอะไรเงี้ยมากกว่าการเสี่ยงนะคะก็คือได้เยอะกว่าหรือเงินคนอื่นให้อะไรเงี้ยนะคะผู้ใหญ่ให้หรือมรดกตกทอดอะไรเงี้ยจะได้กว่าหรือได้ในส่วนของทรัพย์สินนะคะแต่มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่นะในปีหกสี่ของราศีพิจิกนะคะบ้านใหม่รถใหม่เด่นมากๆนะคะโดยเฉพาะบ้านนะคะมีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ในส่วนของสุขภาพ มีเกณฑ์ไม่สบายเนาะต้องระมัดระวังนะคะมีเกณฑ์ไม่สบายในเรื่องของการปวดเข่าปวดข้อปวดหลังปวดคอนะคะ ในลักษณะของกล้ามเนื้อหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นแล้วราศีพิจิกต้องพักผ่อนให้ให้ ให้พอดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะต้อง ช่วงปีหกสี่เนี่ยต้องทำงานหนักหรือบางคนอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในในงานที่ต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นมันก็เลยเครียดอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะนอนไม่หลับเนาะอาจจะคิดมากในส่วนของการงานมากกว่าเรื่องอื่นนะคะในส่วนของเอ่อใครที่หวังเอ่อเรื่องบ้านเรื่องรถในส่วนของปีหกสี่ราศีพิจิกสมหวังแน่นอนนะคะแล้วก็คนโสดนะมีเกณฑ์ได้เจอคู่ได้เจอคนถูกใจนะคะแล้วก็ในส่วนของข้อควรระมัดระวังนะคะช่วงปีหกสี่ราศีพิจิกจะเป็นราศีหนึ่งที่มีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดๆนะคะเพศหญิงเพศชายหรือเพศที่สามเนี่ยนะคะในคนที่โสดเนี่ยก็ไม่น่าห่วงเนาะเพราะว่าจะได้มีคนคุยอะไรเงี้ยนะคะเอ่อเหมือนกับคุยไปก่อนได้เนาะแต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงมีเสน่ห์ในปีหกสี่เนี่ยจะทำให้คุณเครียดนะคะเพราะว่าพอมีคู่แล้วก็มีเข้ามาชอบทั้งๆที่บางครั้งอาจจะรู้แหละนะคะว่าคุณมีมีแฟนแล้วแต่เขาก็อาจจะไม่แคร์นะคะเพราะว่าคือชอบอะนะคะจะคุยอะไรเงี้ยนะคะเหมือนสบายใจที่อยากจะคุยกับคุณหรือบางครั้งคุณอาจจะไปเข้าตาเขาคุณอาจจะเป็นสเปคของเขาอะไรเงี้ยนะคะส่วนมากแล้วคุณอาจจะไม่ได้ฝ่ายหรอกนะคะคุณมีคู่นะคะรักใครรักจริงอยู่นะราศีพิจิกนะคะแต่ถ้าไม่ไม่เอาก็คือไม่เอาเลยนะราศีพิจิกเป็นราศีหนึ่งที่หนักแน่นในเรื่องของความรักแล้วก็ตัด ตัดบทได้ง่ายนะคะ ก็คือเลิกเลิกลาทำใจได้ง่ายนั่นเองนะคะ ในส่วนของข้อควรระวังก็เรื่องเสน่ห์นี่แหละนะคะ จะทำให้ยุ่งยากใจนะคะ บางคนถ้ายังไม่แต่งงานนะคะ ก็เหมือนกับลักษณะของการเลือกยาก พอเอาเข้าจริงๆไม่รู้จะเลือกใคร เพราะว่าถ้าแอบคบซ้อนมาอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่า มันเลือกยากยังไง เพราะว่ามันดีทั้งสองนะคะ มันมันเหมือนกับรักพี่เสียดายน้องจะเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ ก็ยังไงก็พิจารณาดูเนาะ อยู่กับใครมีความสุขอยู่กับใครที่แล้วมันสบายใจก็ลองลองคิดดูนะคะ อนาคตเป็นของเราเราก็ลองตัดสินใจเองเนาะ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกหรือเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะ บางครั้ง เราคิดอย่างหนึ่งแต่พอไปปรึกษาคนคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะมองไม่เหมือนเรานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกับเราหรือไม่ได้เรียนรู้กับแฟนเรา เอ่อเหมือนเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ตัดสินใจเองซะมากกว่านะคะ เชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดหรือเซนส์ตัวเองที่รู้สึกนะคะ แล้วก็ในส่วนของปีหกสี่เนี่ยราศีพิจิกจะเป็นราศีหนึ่งที่โชคดีในเรื่องของการ ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะขาดแคลนในเรื่องของการเงินหรือการ มีคำปรึกษาหารือถ้าปรึกษาคนในครอบครัวเนี่ยจะได้คำตอบที่ดีไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะคะ ทางเราหรือทางคู่เนี่ยนะคะ ก็คือถือว่าเขาจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ดีนะคะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องใดๆก็ตามให้ปรึกษาผู้ใหญ่เนาะดีที่สุดนะคะ สำหรับราศีพิจิกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆในในปีหกสี่เนาะในเด่นในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะราศีพิจิกสำหรับปีหกสี่ค่ะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ